สวัสดีสายๆครับที่จังหวัดแพร่ครับ นี่ก็เห็นดอกไม้ข้างทางที่สวย แต่คนก็ไม่ถ้าเห็นจนชินครับ เป็นผักบุ้งแดงๆผักบุ้งไทยบางคนเรียกผักบุ้งไทย ก็เอายอด ไป กินกับส้มตำ นี่ฮะอันนี้ฝักเขา ใช่ไหมฝักนะครับตอนนี้ดอก ที่บานแล้วดอกตูม ดอกตูมนี่เป็นอย่างนี้ฮะ นี่ ดอกตูมเป็นแบบนี้ ถ้าคล้ายๆกับฝักเลยนะครับนี่คล้ายๆกับฝักเขาเป็นอย่างนี้ นะบานนะครับกลางคืนเขาจะหุบนะครับ เนี่ยกลางคืนก็หุบ กลางวันก็บานผมไม่ทราบว่าบานสัก กี่วันนะครับ ก็จะเห็นเยอะเลยนะครับ ดูเยอะเลยเยอะเลยฮะไหล ถ้าเขาจะบานครั้งแรกเขาจะสดใสสวยมาก นะครับ มุมมองครับอยู่ที่มุมมองของเราจริงๆ สวัสดีครับ